เรียกว่าขายของตามตลาดนัดตามตลาดไนท์นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสเปคลักษณะนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างไรนะครับแต่ก่อนที่จะไปช่วงความยาวในการต่อตู้อยู่ที่ห้าเมตรหกโดยประมาณนะครับของตู้อลูมิเนียมตู้นี้นะครับจะมีความพิเศษกว่ารถคันอื่นๆนะเพราะว่า
แรงม้านะครับไปดูกันนะ แบ่งช่องของต่อเป็น เขาจะแบ่ง
ฟังไม่ผิดครับทำเพื่อที่จะเป็นห้องนอนนะครับส่วนช่วงที่เหลือนะเขาจะติดตั้งนะครับเขาก็ทำเป็นพื้นที่ในการบรรทุกสินค้านั่นเองนะครับ
ทำการเดี๋ยวก็จะเปลี่ยน
เขาเรียกว่าทำการกั้นห้องเอาไว้นะครับเพื่อที่จะใช้นะครับในการพักผ่อนนะเดี๋ยวลูกค้าก็จะนำไปติดเจ้าตัวแอร์ด้วยนะครับอันนี้ก็ลูกค้าก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับทำนะทำกล่องที่ใช้ในการเก็บของนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยให้ทำไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
เท่านั้นเองครับก็จะเป็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับขวัญชัยรถบรรทุกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพามาดูนะครับ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับช่วงความยาวในการต่อตู้อยู่ที่ห้าเมตรหกโดยประมาณนะครับต่อเป็นตู้อลูมิเนียมนะครับประตูเดี๋ยวนับก่อนนะว่ามีกี่ประตูนะครับประตูห้าบานนะครับเป็นรถที่ใช้นะครับสำหรับวิ่งขายของนะครับตามเขาเรียกว่าขายของตามตลาดนัดตามตลาดไนท์นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสเปคลักษณะนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างไรนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับอยากศึกษาอยากสอบถามนะครับอยากดูข้อมูลนะครับก่อนที่จะใช้ในการตัดสินใจนะก็ติดตามขวัญชัยไว้เลยนะครับเดี๋ยวขวัญชัยจะลงคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูที่หัวรถก่อนก็แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Isuzu Forward นะครับ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานไอเสียยูโรสามอยู่นะครับขวัญชัยถ่ายคลิปนะครับอยู่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกแปดนะก็เป็นช่วงท้ายแล้วนะครับของเจ้าตัวยูโรสามนะครับ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัสนะครับ ซี เอช เค หนึ่ง นะครับให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับจับคู่นะครับกับเจ้าตัวเกียร์ เอ็ม แซด แซด หก ดับเบิลยู นะครับเกียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นหกเกียร์เดินหน้านะครับและที่สำคัญเลยนะเกียร์สุดท้ายนะครับเป็นเกียร์ overdrive ด้วยนะครับหากเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ และ FRR สองร้อยสิบ นะครับจุดที่มีความแตกต่างกันนะครับนอกเหนือจากเรื่องของแรงม้านะก็คือเรื่องของการใช้เกียร์นะครับเกียร์ของเจ้าตัว FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยเขาจะใช้คนละตัวกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวสองร้อยสิบนะแต่แอบกระซิบนิดนึงก็แล้วกันนะครับเจ้าตัวเกียร์ของ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยเข้าง่ายมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัวสองร้อยสิบนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับช่วงความยาวในการต่อตัวถังนะครับอยู่ที่ห้าเมตรหกโดยประมาณนะครับซึ่งเจ้าตัว FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยเขาจะมีช่วงความยาวในการต่อนะครับช่วงความยาวคืออะไรนะครับช่วงความยาวก็คือความยาวแชสซีนั่นแหละนะครับในการเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับก็จะมีตัวสี่เมตรยี่สิบนะครับที่นิยมนำไปต่อเป็นดัมนะครับตัวห้าเมตรหกนะที่นิยมนำไปต่อ เป็นตู้นะครับแบบนี้หรือแม้แต่ตัวยาวสุดนะครับตัวหกเมตรห้านะซึ่งความยาวทั้งสามตัวนะครับเขาจะมีให้เลือกทั้งตัว เอฟ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ และ FRR สองร้อยสิบ เลยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเรื่องของสเปคนะสเปคตัวนี้นะครับลูกค้านะครับนำไปวิ่งนะครับสินค้านะครับที่ขายตามท้องตลาดนะที่เขาเรียกกันว่าขายตามตลาดนัดขายตามตลาดไนท์นะครับซึ่งตู้อลูมิเนียมประตูตัวนี้นะครับคือเขาจะมีประตูที่ไม่เหมือนใครนะบอกก่อนนะว่าประตูเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนนะด้านข้างฝั่งนี้นะครับเขาจะทำนะครับทั้งหมดสามบานนะครับประตูสามบานฝั่งนี้นะครับส่วนด้านท้ายนะครับจะทำออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นบานสวิงนะเปิดได้ตามปกติเลยนะครับแต่ว่าด้านล่างนะครับด้านล่างตัวนี้นะเขาจะให้ทำนะครับทำมาในลักษณะเหมือนกับรถกระบะคอกทั่วไปนะครับที่สามารถที่จะเปิดออกมานะครับเปิดออกมาแล้วก็ดึงเจ้าตัวเหล็กรางนะครับรองนะเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้ด้วยนะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาจะไม่ได้ทำการ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาจะไม่ได้ทำการวางเจ้าตัวเขาเรียกว่าประตูนะครับจะเป็นเรียบแบบนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะจะเป็นตู้อลูมิเนียมประตูสิบบานนะครับตู้อลูมิเนียมประตูสามบานนะแต่ว่าคันนี้นะครับตู้อลูมิเนียมนะครับประตูห้าบานนะครับอาจจะดูแปลกหน่อยนะแต่ว่าทำมานะครับให้ตอบโจทย์และตรงกับการใช้งานนะครับเดี๋ยวขวัญชัยพาไปดูนะการแบ่งช่องนะครับการแบ่งช่องของตู้อลูมิเนียมตู้นี้นะครับจะมีความพิเศษกว่ารถคันอื่นๆนะเพราะว่าเขาจะแบ่งนะครับช่องแรกนะครับช่องแรกที่เป็นประตูฝั่งนี้นะครับจะมีความกว้างอยู่ประมาณเมตรแปดสิบนะครับช่องว่างตรงนี้นะครับเขาทำเพื่อที่จะเป็นห้องนอนนะครับฟังไม่ผิดครับทำเพื่อที่จะเป็นห้องนอนนะครับส่วนช่วงที่เหลือนะเขาจะติดตั้งนะครับเขาก็ทำเป็นพื้นที่ในการบรรทุกสินค้านั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ใช้เปิดให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับเห็นไหมช่องแรกนะครับช่องแรกตัวนี้นะครับจากฝั่งนี้ถึงตรงนี้นะเขาจะทำเป็นห้องนอนนะครับอันนี้ก็จะทำการเขาเรียกว่าทำการกั้นห้องเอาไว้นะครับเพื่อที่จะใช้นะครับในการพักผ่อนนะเดี๋ยวลูกค้าก็จะนำไปติดเจ้าตัวแอร์ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการพักผ่อนนะกรณีที่เราต้องไปขายต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ต้องอาศัยบนรถนั่นเองนะอันนี้ขวัญชัยก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นไอเดียที่ดีนะผมว่ามันมันก็ดีกว่าไปนอนบนหัวรถนึกภาพออกไหมครับคือนอนบนหัวรถนะพื้นที่มันค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับแต่ว่าอันเนี้ยขวัญชัยรู้สึกว่านอนสองคนเนี่ยได้สบายเลยนะวางที่นอนได้สบายเลยตัวนี้นะครับก็จะแบ่งห้องเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนอีกสองบานฝั่งนี้นะครับเขาก็จะทำนะครับเป็นพื้นที่นะเห็นไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับ ส่วนห้องฝั่งนี้นะครับคือพื้นที่ที่เหลือนะครับพื้นที่ที่เหลือจากเมตรแปดสิบฝั่งนั้นนะครับก็จะเป็นห้องว่างแบบนี้เลยนะครับห้องแห่งนี้นะครับเขาก็จะทำนะครับเพื่อที่จะใช้ในการบรรทุกสินค้านั่นเองนะครับซึ่งลูกค้าแจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะใส่เขาเรียกว่าเหมือนกับชั้นนะครับชั้นหรือว่าแหลกเนี่ยในการวางสินค้าอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะว่าจะทำเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับฝั่งนั้นนะประตูนะครับประตูบานด้านบนเนี่ยสองบานก็จะเป็นบานสวิงตามปกตินะครับ แต่ว่าด้านล่างนะเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดนะครับ เปิดไปด้านหลังแล้วก็ใช้เจ้าตัวเหล็กรางเนี่ยทำการรองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความอเนกประสงค์นะครับในการออกแบบนะ ต้องบอกว่าลูกค้าแจ้งมานะครับ ขวัญชัยก็ทำตามความต้องการนะครับ สเปคลักษณะนี้ก็อาจจะต้องคุยกันนิดนึงนะครับ ว่าอยากต้องการแบบไหนนะ เพราะว่ามันเป็นสเปคที่มีความพิเศษกว่ารถสเปคอื่นๆนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้นะคือเรื่องของกล่องที่ใช้ในการเก็บของนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าใครจะต้องซื้อรถไปนะครับ แล้วต้องใช้งานในลักษณะที่ว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับรถโดยตลอดนะครับ มันไม่หนี มันหนีไม่พ้นนะครับ ในเรื่องของมันต้องมีของใช้ส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าผ้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยขวัญชัยอยู่ศูนย์นะ แล้วเห็นรถล่องนำรถเข้าสู่บริการนะครับ เขาจะมีตะกร้าผ้าหรือว่าอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่บนรถของเขานะ ซึ่งลูกค้านะครับก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับทำเป็นกล่องให้หน่อยนะครับทำเป็นกล่องทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซึ่งขวัญชัยรู้สึกว่าเออไอเดียอันนี้ของลูกค้าเนี่ยผมว่าโอเคมากเลย เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะคือเราไม่เราไม่ได้ใช้อะไรมันเลยอ่ะเพราะว่ายังไงเสียเราก็ต้องเดินนะเขาเรียกว่าเดินเจ้าตัวกาดกันมอไซค์ด้านข้างเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับทำนะทำกล่องที่ใช้ในการเก็บของนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยให้ทำไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งส่วนด้านบนนะครับก็จะมีราวสแตนเลสนะครับ เพื่อที่จะใช้นะในกรณีที่บรรทุกนะคือถ้าบรรทุกด้านในตู้เต็มแล้วนะครับ ด้านกล่องเต็มแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะบรรทุกด้านบนด้วยนะ แต่ขวัญชัยรู้สึกว่าคงจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่าคือบรรทุกในตู้เนี่ยเอาให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วถ้าในกรณีที่ของมันอ่าคือของมันเยอะจริงๆเนี่ยค่อยเอาไปไว้ด้านบนนะครับ วันนี้ก็เป็นออปชันเสริมขึ้นมานะครับนี้เนี่ยก็จะทำสีนะครับ โทนสีดำแดงนะครับ ซึ่งการ์ดกันมอไซค์นะครับ อันนี้เนี่ยก็ได้ตามกฎหมายกำหนดแล้วนะขวัญชัยรู้สึกว่าเขาก็ออกแบบมาได้สวยนะครับ คือแรกๆเนี่ยเราอาจจะดูเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันยังไม่ชินตานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขวัญชัยรู้สึกว่าเอ่อการออกแบบการดีไซน์นะครับ เจ้าตัวการ์ดกันมอไซค์การ์ดมุดท้ายเนี่ยมันออกตัวได้ลงตัวมากขึ้นกว่าช่วงต้นปีของ สองห้าหกเจ็ด เยอะเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสเปคนะครับของเจ้าตัว FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ต่อตู้อลูมิเนียมประตู ห้า บานนะครับ สเปควิ่งงานนะครับ ขายของตามตลาดทั่วไปนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รถสเปคลักษณะนี้นะ หรือว่าต้องการความอเนกประสงค์ การต่อตู้ที่มีความพิเศษมากกว่านี้นะครับ ก็ลองติดต่อโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับ ว่าอยากได้สเปคลักษณะนี้นะครับ ราคาเนี่ยหัวรถรวมตัวถังเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ต้องใช้เงินดาวน์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ ก็ติดต่อโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ ขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
But one day I'll be yours.